สวัสดีครับผมวันนี้ก็พาดักหนูนะครับ ไปดูหมายกันเลยครับ หมายนี้ก็ทางสวยอยู่นะครับ วันนี้ก็เข้าหมายเป็นป่ามันเหมือนเดิม ป่ามันแล้วก็ใช้เหยื่อมันนะครับ มี มาเดี๋ยวเรามาดักตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้ก็มีอีก 4-5 หลังนะครับ ดักไว้มาเก็บเช้าทีเดียวนะครับ ทริปนี้เราจะมากี่แต้มก็ รอชมคลิปกันให้จบนะครับผม ดักตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เดินหาต่อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีตอนเช้าทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็หาดักให้เสร็จเรียบร้อย ไปเจอกันตอนเช้าครับผมไปครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีก่อนนะครับผม เช้านี้จะมีกี่แต้มไปลุ้นด้วยกันยาวๆนะครับ เข้ามาหมายแรกแล้ว หมายแรกของเราก็มีแต้มเลยนะครับ แต้มก็สวยๆอยู่นะครับ แกเชือกขึ้นมาดู ไซส์พอได้ครับกระดูกอ่อนๆไปลุ้นกันต่อข้างหน้านะครับยาวๆเลย หลังนี้ก็ไม่พลาดเหมือนเดิม มาอีก1แต้ม2แต้ม ก่อนหน้าเราเก็บมา2แต้มแล้วเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ดูกันต่อนะครับกล้องอาจจะมัวนิดนึง ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย มาหลังที่3ก็ไม่พลาดนะครับ อันนี้มาอีก1หมาย หมายนี้ว่ายังไงครับ หลังนี้ไม่โดนนะครับ ดูกันไปยาวๆเลยครับ ข้างหน้าเหมือนจะเรียบร้อยนะครับ หมุนครับผม ไซส์หนูป่ามันไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่ช่วงนี้หนูก็ มันแล้วนะครับผม มีบรรยากาศทุ่งเขา เมื่อเช้ามีฝนลงเล็กน้อยนะครับฝนปล่อยๆ นี่กับผลงานบางส่วนของเรานะครับ คร่าวๆก็น่าจะ10กว่าแต้มแล้ว มาดูตรงนี้อีก1หมาย หลังแรกตรงนี้ไม่โดนนะครับ ก่อนนี้รู้สึกว่าจะได้แค่1ตัว ตรงนี้ใส่ไว้ 3-4 หลังนะครับ เหมือนหนูจะย้ายออกไปนะครับ อันนี้มาหมายสุดท้าย หมายสุดท้ายเหมือนจะมีอีกหนึ่งแต้มตรงนี้ครับผม ไปสวยๆ หลังนี้ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงาน หน้ารถกันครับผม หลังนี้ไม่โดน เดี๋ยวเราไปเจออยู่ที่รถนะครับ เก็บหลังที่3ก่อนนะครับ ตรงนี้ดักซ้ำเขาไว้ นี่ก็รวมผลงานตอนเช้าของเรา 16 แต้มครับเช้านี้